โอ้เปิดมาแล้วนะคะเพื่อนๆเขามีแบบว่า โรยเนาะโรยใบกัญชาไหมเธอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพ่อแสบ
ใช่ครับ
โรยใบกัญชาเลยค่ะเพื่อน
อือหือ
ๆใส่ปากแล้วนะคะพ่อแสบใส่ปากแบบไม่รีรอเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้
ใหญ่อุ้ยดิ้น เด้งเลยครับ
หวานเดี๋ยวพ่อแสบยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานเลิงล่าเลิงล่า
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ทุกคน ทุกคนเลิงล่าเราใช่ไหมเพื่อนเราไปซื้อพุดดิ้งกัญชากัน
เริ่ม อ่า
นี่ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเป็นพุดดิ้งกัญชาค่ะทุกคน ถูกต้องนะคะถูกต้องขายถูกต้องนะคะ
นี่ครับมีคำเตือน
ขายถูกต้องขายถ้วยละ35 บาท มา น่ากินมากเลย อันนี้เป็นพวกโยเกิร์ตเนาะ
อืม
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่อะไรนะเชอร์รี่
อืม
บลูเบอรี่ ถ้วยละ15 บาทเรา อันนี้ก็เป็นนมเนาะ นมของมทสค่ะ
อืม
เป็นฟาร์มนมของที่นี่ ขวดละ24 บาท เอาลองไปชิม ดู นะคะเพื่อนๆ นมจืดเอาไหมพ่อแสบเอาไหมคะ
เอาครับ
นี่ค่ะเขาก็มีผลิตภัณฑ์เนาะ พวกแบบว่า ไอติมนมเนาะ
อืม
จากมทสเนี่ยกล่องละ 120 บาทมีสินค้ามากมายเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็พวกผักเนาะผักออร์แกนิกอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาเขียนว่าลดราคาสินค้าลดราคา
ครับผม
ค่ะ นี่ต้นผักสลัด ผักสลัดผัก อะไรเงี้ยค่ะ
ต้นละ15 บาท
เร็วเราจะไปชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม นี่นะคะแม่อุ้ยเลือกมา แล้วก็จะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอันไหน อร่อยนะคะอันไหนอร่อย มาเพื่อนๆกินกันนะคะ กินกัน เปิดชิมค่ะ ว่าอร่อยไหมแล้วก็ อารมณ์ดีจริงไหมแล้วก็จะยิ้มหวานจริงไหมมาแม่อุ้ยจะ ทดสอบเองรีวิวเอง ซื้อเอง โอ้เปิดมาแล้วนะคะเพื่อนๆเขามีแบบว่า โรยเนาะโรยใบกัญชาไหมเธอใช่ไหมพ่อแสบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรยใบกัญชาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูดมกลิ่นนะคะ กินแบบสมุนไพรอ่ะ กินแบบเหมือนสมุนไพรอ่ะ มาชิม มันอร่อยอ่ะทุกคน มันละมุนนะเพื่อนๆมันละมุนมากเลยค่ะ เหมือน นมกลิ่น คล้ายๆเหมือน อร่อยอ่ะ เป็นรสชาติ ที่แม่อุ้ยไม่เคยลอง ไม่เคยลองนะคะ ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ คือมันดีมากเลยอะมันเจ๋งค่ะเพื่อนๆมาลองกันนะคะ มิติใหม่ค่ะล่าเริงค่ะเพื่อนๆ <laughs> ล่าเริงค่ะ กินแล้วล่าเริงอารมณ์ดียิ้มหวานนะคะเพื่อนๆกินแค่กระปุกเดียวพอ กลัวจะ ล่าเริงทั้งวันนะคะ คือว่าแม่อุ้ยกินพุดดิ้งกัญชา สงสัยพ่อแสบจะไม่โดนบ่นนะคะวันนี้ <laughs> พ่อแสบไม่โดนบ่นนะคะชัวร์เลย วันนี้แม่อุ้ยอารมณ์ดีค่ะ ไอ้ ไอ้ อารมณ์ดีเป็นพิเศษมาลองชิม อันนี้ดูเนาะ อะไรอะโยเกิร์ตบลูเบอรี่อันนี้ราคา15 บาทนะคะเพื่อนๆของมทสเองค่ะ มาชิม อร่อยอ่ะ ออกเปรี้ยวๆเฮ้ยเนื้อโยเกิร์ตเข้มข้นมากเลยค่ะ มาอร่อยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดีเด้อสินค้าเขาดีทุกอย่างเลยเด้อเพื่อนๆ จะไปแบบว่า เทพเจ้าแล้วอะคือแบบว่ามันมีแบบว่าเนื้อบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนื้อบลูเบอร์รี่ กับโยเกิร์ต มันเข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆฟินมาก ฟินค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยอีกแล้ว เนี่ยนี่นะคะ พ่อแสบ จะมาชิมบ้างนะคะทุกคน
ครับ น้ำลายไหลแล้วครับงานนี้ ต้องกินสักหน่อยครับนี่เขาแกะมาครับ
โอ้โห
แต่เราต้องไปเพิ่มใส่เพิ่มที่บ้านนะครับ
<laughs> เป็น ใบผักเลยหอมมากเลยค่ะเพื่อน หอมนะคะ หอมนะคะ
ครับลองชิม
เป็นไงคะพ่อแสบ เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติ ละมุนครับละมุนละมุน
เนาะมันจะละมุนเนาะเหมือน นม
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
อร่อยครับ อร่อยเยี่ยมเลยครับอร่อยเยี่ยมเลยครับ
อร่อยเยี่ยม ต้องมาแบบว่ามาชิมเนาะมาลองที่มอทสนะคะอันนี้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆถูกต้องนะคะ
มาลองนะครับที่มอส ฟาร์ม มอสนะครับ
เฮ้ยอร่อยอ่ะฟินอ่ะเป็นแบบมิติใหม่เนาะ
อืม อร่อย
ใส่ปากแล้วนะคะพอเสร็จใส่ปากแบบไม่รีรอเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห
ใหญ่ครับนี่
ชิ้น
เด้งครับ
อร่อยฟินวันนี้นะคะเลิงล่าเลยนะคะ น่าจะเลิงล่าอารมณ์ดียิ้มหวานไหนพ่อแสบยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานนะคะ
จะหมดแล้วครับ
เฮ้ย จะหมดแล้วค่ะ โอ้โห ฟิน
คำสุดท้ายครับ
น่าฟิน
เขียวอือเลยครับคำสุดท้ายเขียวอือครับ
แบบว่าสีสวยดีเนาะพ่อแสบเนาะ
ใช่ครับ
แบบว่าสีสันสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ คือดีเด้อ
ครับผมหมดครับ
หมดแล้ว
ตามด้วยนมครับ นมมสนะครับ
นมนี่ก็เป็นของมอเตอร์สอนเนาะก็อันนี้ขวดละ24 บาท นะคะเพื่อนๆ
โอ้
<laughs> กินนมวัวแล้วก็ล้อเป็นวัวแล้วนะคะ อ่ะพ่อแสบรีวิวโยเกิร์ตไหมคะ กินไหมคะ
เอาไว้เดี๋ยวเอาไปฝากลูกชายครับเดี๋ยวลูกชายไม่ได้กิน
เอาไปฝากน้องสุคูณนะคะ
ครับเอาไปฝากน้องสุคุณครับกลับมาจากโรงเรียนต้องกิน โยเกิร์ตกัญชาพร้อมพุดดิ้งครับผม เยี่ยม
เป็นไงคะพ่อแสบกินไปแล้วเป็นไงคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกครับ ถึงอากาศจะร้อนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเย็นอยู่ภายในครับ เย็นแล้วก็ยิ้มด้วย
<laughs> ยิ้มหวานนะคะเพื่อนๆ
ขนาดนั่งตากแดดผมก็รู้สึกว่ามันเย็นนะ มันเย็นภายในครับ
อร่อยเย
เยี่ยี่มไปเลยครับ
ยม
ดูดิ ดึงออกมา
ฟินนะสิ
ขอเป็นนึงเก็บทรงไม่อยู่
ละ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
หัวเราะ <laughs> หัวเราะเสียงดังเลยนะเราอ่ะเริงล่าเลยนะคะ สุดน้องสุคูณเริงล่าเลยนะคะ
อร่อยมากกินเพลินดี
เนาะกินเพลินละมุนใช่ไหมครับ โอ้จะหมดถ้วยแล้วนะ อร่อยเนาะ อร่อย คืออร่อยนะคะทุกคนคือไปลองแวะซื้อกิน ไปลองกันนะคะ ถ้วยละ35 บาทค่ะ เป็นรสชาติเป็นกลิ่นโดยเฉพาะที่เราไม่เคยคุ้นเคยค่ะ เป็นไงครับน้องสุคูณ
กินหมดแล้วรู้สึกมีพลังเฮ้ยทำไมแม่ไม่สองตัววะเฮ้ย ทำไม
เอา
เฮ้ย
มั่วแล้วมั่วแล้วเราเนี่ยมั่วละโอ้โหรีวิว
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งสติก่อนเรามาเพื่อเมาเดี๋ยวนะเพื่อนนายมาแถวนี้ทำไมตื่นก่อนตื่นก่อนตื่น
<laughs> เลิงล่าอย่าละนะครับจบการรีวิวนะครับ
จบการรีวิวกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องหลากหลาย Family ไปกัน
บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกัน
ย
See you again Goodbye จุ๊บจุ๊บ
เอ้ย